สวัสดีครับ วันนี้เพชรบ้า ได้เมล็ดกาแฟมาจากอเมริกาท่านท่านท่านแทน ได้มาทั้งหมดสามอันนะครับก็ต้องขอบคุณคุณจักรด้วยนะครับที่ เอาเมล็ดกาแฟจากอเมริกามาฝากนะครับอยู่นี่มีตัวไหนบ้างเนี่ย อันนี้โคลัมเบียเหรอ อืมอันนี้เปรู อันนี้ อิตาเลียนนะครับเราจะมาลองชงกาแฟกันเลยดีกว่าเวลาห้าทุ่มไปแหละกินกาแฟตอนห้าทุ่มไปแหละผมขอเลือกตัวนี้ดีกว่า อิตาเลียนเรามาดูดีกว่าว่ารสชาติกาแฟจากเมล็ดตัวนี้จะเป็นยังไง เราจะ drip กันเลย ชื่นใจเมื่อกี้ขับรถกลับมากลิ่นฟุ้งเต็มรถเลย หอมมากอ่ะอิตาเลียน มาแกะกัน หอม ไฟอิตาเลียนเว้ยเฮ้ยไฟอิตาเลียนน่ะเมล็ดมาจากอิตาเลียนน่ะ
ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของอะไร
อืม อืม
เอพิโซเนาะ
อืม
ชอบกินเอพิโซกัน
คั่วคั่วกลางมันทางเข้มนะ เดี๋ยวเราใช้เมล็ดกาแฟ ยี่สิบกรัมเลยแล้วกันนะครับ ดูเมล็ดกาแฟ
อืม
อืมมันมันเลยอ่ะ
โอ้
อยากได้เครื่องทำเอสเปรสโซ่เลยแม่
มันคงแบบมันเลยเนาะ
อุ้ยเม็ดนึงไม่ได้ถุงนึงนี่ special specialty อะ ถุงเป็นพันเลยมั้งเนี่ย อืม
เฮ้ยจริงเหรอ
คิดว่านะ
อืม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 ประคองหน่อยประคองหน่อย
นี่เม็ดนึงก็ สิบบาท อ่า โอเคครบละ
ครบแล้วห้ามเลิกนะ
อืม บทที่จำได้ว่าเซตไว้ที่สิบแปดคลิก อืม เมียผมชอบมากเลยตอนเนี้ย บดง่ายมากเลยอ่ะ
เหรอ
ผมไม่ต้องออกแรงเลยอ่ะ
คิดอะไรแม้ตอนบทไม่คิด
ไม่คิด พี่คิดว่าเมื่อไหร่มันจะเสร็จ <laughs> คิดว่ากูจะได้กินกาแฟแล้วเว้ยเดี๋ยวเราจะดริปด้วยสัดส่วนหนึ่งต่อสิบห้านะครับเป็นสูตรของแชมป์โลกกินแบบว่าอเมริกาโน่เฮ้ยนานจังวะ เสร็จละ โอเคเสร็จละไปเดี๋ยวเราไปตรงนู้นดีกว่า น้ำผมใช้ที่เก้าสิบสององศา ไม่ร้อนมาก แก้วละร้อยอ่ะบอกเลยถ้าอยากกินอ่ะกาแฟกูมาจากอเมริกา ล้างนี่ก่อน ให้กระดาษมีความร้อน เทน้ำทิ้ง มาดูเมล็ดกาแฟที่เราบดแล้วกันดีกว่านะ โอ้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  ทุกเม็ดทุกผงกูจับกินหมดอ่ะ ไม่เราเหมือนกับเราได้ทำความสะอาดด้วยไง
อืม
มันก็จะสะอาด นี่ดู
บทละเอียดปะ
สว่างสว่าง บด ก็ ละเอียดนะครับ อร่อยแน่ๆเลยอ่ะ อยากได้แค่ไทยเอสเปรสโซ่เลย ไม่มีตังค์
พอก่อนนี่
ถ้ามีตังค์ก็ได้ไง อันนี้ไม่มีตังค์ก็ต้องพอก่อน กินหมด
ว่าลีลาว่ะ
นี่แหละมันเป็นศิลปะสูตรเราจะใช้น้ำหกสิบห้าครั้งแล้วกัน สูตรเดียวกับนี่เลยแชมป์โลก
อืมมันฟู
ใช่ เขาเรียกว่า คล้ายมันคายก๊าซออกมา blooming กาแฟมันจะคายก๊าซออกมา
อืม
มันเดือดเลยนะ
นี่ แบบจับเวลาหรือแบบนับครั้งเหรออ๋อจับเวลา
จับเวลา จับเวลา ใส่หกสิบแล้วนับสี่สิบห้าวิ พอครบสี่สิบห้าวิแล้วก็ใส่หกสิบ
โอ้โห
เฮ้ย
แอกอาร์ตเนาะ
โหมันมันมันแต่ละสูตรมันมันเปลี่ยนแปลงได้หมดเลยถึงเข้าใจปะ
รสชาติเปลี่ยนเลย
ชุดอย่างจริง
โอ้โห
แล้วการเทน้ำเทน้ำหนักเบา คนเขาพิสูจน์กันมาเยอะแยะมากมายเลยอะ
อันนี้กี่วิ
ก็อีกสี่ห้าวิก็ต้องต้องเป็นนาทีครึ่ง
อื้อหือ หมุนกี่รอบ
แล้วแต่ นาทีครึ่งแล้วก็ใส่อีกหกสิบ อันนี้สูตรของนี่เลยแชมป์โลก
โลกอะไร
แชมป์โลกของคนญี่ปุ่นอะ โลกของเรา
ไม่ใช่แชมป์โลกมวยหรือว่าแชมป์โลกกินไอ้นี่เหรอกาแฟเหรอหรืออะไร
ไม่ใช่ แชมป์โลกกาแฟดิ
เออ
แชมป์โลก drip อะ
อ๋อ
นี่เพชรบ้าก็ไม่ได้ drip สูตรนี้มานานแล้วเหมือนกันเพราะว่า จะเวลากินจะเอามากินกับแบบ มาผสมนมอะไรอย่างเงี้ยก็จะทำ
ไม่แล้วเราจะเอาปริมาณเท่าไหร่เนี่ย
มันจะได้ที่ประมาณสองร้อยหกสิบ
ดูตรงไหน
เพราะว่ามันเราใส่น้ำทั้งหมดสามร้อยไง แล้วมันจะหายไปทั้งหมดหายไปประมาณสี่สิบมิลลิลิตร
อ๋อ อืมอืม ตุกเราดูตรงนี้เหรอ
ไม่ใช่ ก็ทุกครั้งที่วัด
กะเอา
ทุกครั้งที่นี่น้ำนี่คือตรงนี้มาน้ำไงใส่ไปแล้วร้อยแปดสิบ
อ๋อ อ๋อ
อ่า
เหรอไม่มันไม่นิ่งสัมันไม่ขึ้นเลยอ่ะ
ไม่ขึ้นก็เราไม่เทไง มันจะนับแค่เราเท
อ๋อคืออันนี้เขาวัดน้ำหนักตั้งแต่เลย
อ่า อ่าสองหนึ่งห้าละ มันจะนับที่เราเทอย่างเดียวเลยเป็นน้ำหนักรวมไง
อืม อืม
นี่ก็ใส่ไปอีกสองร้อยเป็นให้มันเป็นสองร้อยสี่สิบ
อันนี้ก็ล็อตสุดท้าย
ใช่ก็รอสามอาทิตย์ใส่อีกอีกดอกหนึ่ง ใส่ให้หมดสามร้อยไง
อ๋อสามร้อยเข้าใจยากจัง
แล้วมันจะเหลือมาสองร้อยหกสิบ
กูก็
ใส่หมดหกสิบห้าครั้งไง
มึงก็มาใช้สมองกับเรื่องนี้นี่เองเนาะ
ใช่
โอ้โห
แล้วบางทีแบบสูตรคนนู้นคนนี้แบบ
โอ้โห
เข้าใจป่ะ
โอ้โห
แล้วถ้าเกิดครั้งแรกใส่น้ำน้อยก็จะทำให้ความหวานเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแบบโอ้โห
ที่เรื่องอื่นมึงไม่รู้ไม่รู้ ไม่ได้ใช้สมองเลย
นี่แหละ
โอ้โหที่เรื่องนี้
ครั้งสุดท้ายละ สามร้อยจบปึ้ง
ได้กินแล้ว
ได้ละ
ไปต่อใส่แก้วไหน
เสร็จแล้ว นี่คือกาแฟดริปของเรา ใส่น้ำไปทั้งหมดสามร้อยมิลลิลิตรนะครับ มันก็จะเหลืออยู่ประมาณ สองร้อยหกสิบ มันจะหายไปสี่สิบมิลลิลิตรนะจากการที่ผมทำมาแล้วทุกครั้ง นะ มาต่อไปก็ เดี๋ยวเรามาดมกลิ่นกาแฟกันเสร็จแล้ว มีกาแฟมาจากอเมริกาเลยนะเนี่ย
อันนี้ก็กินเป็น
อเมริกาโน่ร้อน ถ้าเธอหยิบถ้วยนี้มาให้อ่ะต้องอเมริกาโน่ร้อนเนี่ย
โอ้ยเหรอ โอ้น้ำจิบจิบก่อน
อืม อืม
เป็นยังไงเปรี้ยวไหม
อืม มัน มัน แบบ กูก็พูดไม่ถูกว่ะ
มันติดเปรี้ยวไหม
ไม่เปรี้ยวเลย
หรอ
อืม อืม มีความขมแน่นๆ body มาแน่นๆ
หรอ
อืม เพราะว่าแต่เราใช้สูตรนี้จริงๆแล้วมันจะต้องบางกว่านี้ด้วยนะจริงๆแล้วอะสูตรเนี้ย
แต่นี่ก็ยังเข้มอยู่
อืมอร่อย อร่อย เป็นกลิ่นกาแฟแบบคั่วเข้มนะอืมนี่คั่วเข้ม ตัวนี้ถ้าเอามาทำแบบเอสเปรสโซ่จะอร่อยมากเลยอะ รู้เลยอะ อืม ต้องทำเอสเปรสโซ่เนี่ย มันไม่ได้กาแฟแบบ feel ผลไม้อะอันนี้เป็นกาแฟแบบที่ต้องเอามาทำเอสเปรสโซ่ อร่อย
อันนี้ก็เป็นสรุปว่าเป็นกาแฟจาก
อิตาเลียน
โอเค
นี่เป็นอิตาเลียนนะครับ รสชาตินี้
อิตาเลียนคั่วกลาง
น่าจะคั่วเข้ม อืม
อ๋ออิตาเลียนคั่วเข้มนะครับโอเค จบไป ไปกินมั่ง มาสรุปนะ
ขอบคุณ พี่จักรมากๆครับสำหรับเมล็ดกาแฟนะครับผมมีเมล็ดกาแฟกินอีกประมาณ เป็นเดือนอะนะก็ สลับไปเรื่อยๆเลยนะ
พี่จักรก็คือ
เรา พี่จักรเป็นลูกค้าที่เป็นหมออยู่ที่อเมริกา
ลูกค้าอะไรล่ะ
ไม่ใช่ลูกค้านะเรียกว่าอะไรอะ เอฟ ซี เหรอ เอฟซี
ก็คือที่ติดตาม
เออผู้ผู้ติดตามเพราะว่าเขาก็ฟังผมอยู่ในโซเชียลแหละแล้วก็ขอเพลงอะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วก็พอดีเขากลับมาไทยไงเขาก็ ซื้อเมล็ดกาแฟฝากเพชรบ้าขอบคุณมากๆนะพี่ ขอให้พี่มีความสุขความเจริญนะวันไหนว่างๆมาเที่ยวบ้านผมผมชงกาแฟให้กินนะ อร่อยนี่ได้ชงสูตรสูตรเมื่อเช้านะแล้วกินกับนมนะตัวกรี๊ดเลย
อยากกินแล้วเนี่ย
อะไร อันนี้ให้เมียกินเนาะ
พอแล้ว
เอาแล้วบ๊ายบาย